สาธุเทิน ก้มกราบใส่ท่อนผ้าไหมให้ถึงที่ ย้อนว่าการมีสิทธิวิสุทธิวาน นิ้วนบน้อมใส่มโนมัยตั้งที่ ความเก้าเกสี มือดีวิสุทธิวานสุพรรณ เถิงถ้วนมิ่งมวลล้ำลื่น ฟังคืนคืนกองสุดที่น้องนั้นยิ่ง สมมิ่งมาดใส่เอาสิทธิชัยไว้เคิง สมตั้งมโนใส่นบสิทธิชัยขึ้นไว้เคิง ว่าเลิงล้วนถ้วนที่ย้อนว่าสีนี่ยังเกิง ความเก้าเกสีเอาคุณพระศรีนี่ยังเกิง เข้าเถิงพระสัพพญาณ ส่องเบื้องพระนิรพาน และอันข้ามาน้อมนั้น ไม้หอมมาพร้อมกันสัพพะ